เซลล์แบบบริการไม่ดีเราก็ไม่ปลื้มไม่พอใจแล้ว ถ้าเขาตรงไปตรงมากับเราเราก็โอเค เราไม่อยากจะได้รถเขาละเราก็เลยแบบยกเลิกไป
อืม เอารถมาส่งครับพี่ วันนี้หยุดเหรอครับพี่
หยุดครับ หยุดเพื่อรอรับรถวันนี้เลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณมากพี่เพราะว่าจริงๆพี่เขานัดวันอาทิตย์แต่พอดีทางผมมีธุระวันอาทิตย์จริงๆก็เลยขอพี่ว่าวันนี้ได้ไหมพี่เขาก็โอเควันนี้ก็ได้
อ่า ครับ ครับผม
โอเคพี่ลองตรวจรถดูก่อนนะครับ
ครับคันนี้มีกล้องหลังเนาะ
มีมี
อันนี้ทุกอย่างเดิมๆเนาะเครื่องก็เดิมๆหมดเลยนะครับ
ใช่เครื่องเดิมหมดเลยครับ
กุญแจ
อันนี้ครบสองดอกเลยเป็น keyless ใช่
ครบสองดอก
อันนี้กดสตาร์ทปกติครับผม
ปุ่มสตาร์ท ใช่ครับ
พี่เอเห็นทางช่องทางไหนพี่
TikTok ครับ
TikTok ใช่ไหม
ครับผม
เห็นไม่ดีพี่เอโทรมาคนแรกเลยแล้วก็มีหลายท่านสนใจอยู่แต่พอดีรับคิวพี่เอไว้ก่อนไง
อ่า ครับผม
แต่ไฟแนนซ์มันเซ็นได้ถึงที่เลยปะ
เซ็นให้ถึงที่ครับ มีน้องผู้หญิงมาเซ็นให้ที่บ้าน
บริการดีไหมพี่
ดีครับเขาก็เข้ามาเซ็นบริการดีครับ ครับจัดการอะไรให้เรียบร้อย ผมเคยซื้อรถมือหนึ่งมารอบหนึ่งแล้วก็เคยที่จะซื้อรถมือสองอีกรอบหนึ่งแต่เซลล์แบบบริการไม่ดีด้วยคำพูดอะไรเงี้ยแล้วแบบมันไม่ตรงกับคำพูดที่เขาบอกว่า เอ่อยอดยอดการส่งต่อเดือนอย่างเงี้ยมันไม่ตรงกับการที่เขามาบอกแต่ตอนแรก
อ๋อ
แล้วมันมันห่างกันเกินไงมันเยอะเกินเรายกเลิกเลยครับตอนนั้นเพราะว่าตอนแรกก็ก็ถามรายละเอียดว่าเออประมาณนี้ไม่เกินนี้นะห่างเออบวกลบไม่เกินนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถามเขาแล้วบวกลบไม่เกินนี้
อ๋อ อืม
แต่พอมาจดเอ่อทำสัญญาจริงอ่ะมันเกินไปเยอะสี่ห้าร้อยผมก็เลยแบบ เราก็เราก็ไม่ปลื้มไม่พอใจแล้วเราก็เลยแบบยกเลิกไป
อืม อืมแต่ของผมนี่ตรงไหม
ถือ ตรงครับ
ตรงเป๊ะเลยใช่ไหม
ครับน้อยลงกว่าเดิมประมาณห้าสิบกว่าบาทเนี่ยแหละเพราะว่าตอนนี้มันส่งแค่สี่พันบาทตอนแรกเขาบอกมี แอดมินหรือเซลล์บอกผมว่ามันประมาณสี่พันห้าหน่อยๆน่าจะเป็นแอดมิน
ครับ ใช่เพราะว่าของผมจะบอกเขาเสมอว่าให้บอกบวกไปหน่อยนะไม่ไม่ใช่ว่าบอกปัดลงมาไม่ได้นะ
ก่อน อ่า อ่า
ถ้าบวกไปหน่อยแล้วเงี้ยแล้วถ้าเกิดบวกลบแล้วมันถอยลงมาลูกค้าน่าจะ happy กว่าพยายามบอกว่าให้ตรงๆเจอปัญหาเคสนี้มาหลายเคสพี่เลยเลยต้องตรงเลย
ใช่ ถ้ามันถ้าถ้าเขาตรงไปตรงมากับเราเราก็โอเคเราก็จะเชื่อใจเขาจะเออที่จะ เป็นลูกค้าเขาซื้อของเขาเนาะแต่มันแบบว่าคำพูดเขาไม่ตรงอ่ะเราก็เลยแบบไม่อยากจะได้รถเขาละอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วเออมันราคามันได้แล้วมันผ่อนโอเคไม่แพงครับ
ไม่แพงใช่ไม่แพงแล้วได้รถปีใหม่ครับผม
อืมกว้างอยู่นะ
ว่างอยู่
ผมก็ไม่เคยเล่นนะเขาบอกว่าที่บ้านกูผมก็มีรถเขาก็จริงๆเขาไม่อยากให้เล่นตัวนี้ไงอ๋อมีสายพ่วงชาร์จให้ด้วย
ใช่มีอุปกรณ์ให้ครบหมดเลย
ต่อจะเป็น อุปกรณ์ปะ
รุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างเงี้ยพี่สวยอยู่สวยอยู่คันนี้ก็ถือว่าได้ไปในราคาที่คุ้มนะ
ครับ ครับ
คุ้มเลยแล้วก็ ผ่อนเบียดมอไซค์นิดเดียว
ใช่
<laughs> ซื้อให้
ผมเห็นแล้วผมชอบเลยคันนี้อืมผมก็เลยอยากได้
อืม หน้าจอมันก็ทัชสกรีนด้วยแอร์ก็เป็นดิจิตอลนะพี่
ถือว่าภายในโอ้มีแอร์หลังด้วย
มีข้างหลังด้วย
ถือว่าโอเคครับ
ก็ถึงบอกว่าราคานี้สุดคุ้มคุ้มสุดแล้วพี่
โอเคครับโดนใจอย่างนี้ครับ
โดนไหม
โดนครับโดนไม่ผิดหวังครับตอนแรกกลับมาคิดอยู่ว่าเอ้ยเขารับประกันอะไรบ้างมันจะผิดหวังในในสิ่งที่เราจะเห็นไหมอะไรเงี้ย
เหมือนมันจะตรงปกไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่อืม
แล้วพอมาเห็นตัวจริงเป็นไงพี่ตรงปกไหม
ตรงครับโอ้โหโอเคเลย
มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย
โอเคแล้วผมโอเคผมพอใจเลยครับสวยเลยครับ
สวยเลย โอเคพี่สรุปรับไหมพี่คันนี้
รับครับคันนี้ครับ
สุดท้ายอยากให้พี่เอรีวิวให้ผมหน่อยนะครับ ว่าการบริการของผมหรือว่าทีมงานเนี่ยเป็นไงบ้างพี่
อ๋อ บริการทีมงานทางแอดมินแล้วก็ทางผู้ผู้ขาย ครับถือว่า ตามตรงคุณภาพครับดีครับดีเยี่ยมเลยครับตรงปกมากเลยครับ
ตรงปกว่างั้น ไกลแค่ไหนก็มานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะพี่เนาะ
ฉะเชิงเทราครับ
มีอะไรก็โทรแจ้งมาได้เลย ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโล
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากพี่
ครับขอบคุณครับ